แดน เผยชีวิตหลังแต่งงาน แพทตี้ เหมือนไปต่างประเทศมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน แดนวรเวชเปิดความในใจเล่าชีวิตหลังแต่งงานแพทตี้อังสุมาลินมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน เหมือนไปต่างประเทศแต่เป็นความทรงจำที่แสนประทับใจ อีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงแสนหวานที่ใครๆต่างอิจฉาอย่างแดนวรเวชดานุวงศ์ ศิลปินหนุ่มชื่อดังสามีของนักแสดงสาวสุดน่ารัก แพทตี้อังสุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธา หลังจากคบหาดูใจกันมากว่าสิบปีทั้งคู่ก็ได้จับมือกันเข้าพิธีแต่งงานเมื่อปลายปีที่แล้ว และมักโพสต์ภาพคู่น่ารักๆให้แฟนคลับได้อบอุ่นได้เชยชมอยู่บ่อยๆล่าสุดวันศุกร์ที่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แดนได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาสาวพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรม เผยชีวิตหลังแต่งงานกับแพทตี้หนึ่งปีระบุว่า จริงๆแล้วผมกับน้องแพทมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การทะเลาะสำหรับบางคู่ แต่ผมกลับมองว่าชีวิตหลังแต่งงานก็เหมือนกับผมได้เดินทางไปท่องเที่ยวและใช้ชีวิตในต่างประเทศ รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆได้ลองกินอาหารในรสชาติที่ไม่คุ้นเคย ต้องเริ่มพยายามทำความเข้าใจกับภาษาแปลกๆที่บางครั้งอาจจะเข้าใจยากมากจริงๆ ระหว่างทางก็มีทั้งสนุกบ้างเหนื่อยบ้างแต่โดยรวมมันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่ประทับใจในชีวิตของผมเสมอ ขอบคุณความแตกต่างของหนูแอดแพทยึง ที่เข้ามาช่วยสร้างประสบการณ์ในชีวิตของพี่ให้มีสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับ งานนี้ไม่รู้มาเผยความในใจหลังแต่งงาน หรือมาบอกรักแพทตี้ด้วยประโยคที่ไม่มีคำว่ารักกันแน่ เพราะน้ำตาลขึ้นจอหนักมาก ด้านแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันอีกเช่นเคยว่า สามีภรรยาคู่นี้หวานมาก เป็นคู่รักที่น่ารักตั้งแต่คบกันจนเดินเข้าประตูวิวาห์ก็ยังไม่เปลี่ยนไปสักแก้น อืออย่างไรก็ตามชาวเน็ตจับสังเกตแพทตี้ดูมีแววว่าจะมีเบบีให้ได้ลุ้นหรือเปล่า เพราะนอกจากจะรอชมโมเมนต์หวานๆจากแดนและแพทตี้แล้วยังรอคอยเจ้าตัวน้อยของทั้งคู่อีกด้วย แต่เรื่องนี้ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยเองจะดีกว่าจ้า